สวัสดีค่ะหนุงหนิง Lady Voyage นะคะ มีสปาแห่งหนึ่งนะคะ มีชื่อเสียงยาวนานมากว่า เก้าสิบ ปีนะคะ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ สปาแห่งนี้มีชื่อว่าคลินิก
ลา แพรรี ค่ะ
ข่าวดีสำหรับคนไทยนะคะ สปาแห่งนี้มาเปิดที่เมืองไทยแล้วค่ะ
Clinique La Prairie Aesthetic and Medical Spa ศูนย์ดูแลสุขภาพในรูปแบบ Medical Spa และศูนย์ดูแลความงาม มาจากประเทศ switzerland ค่ะ ตั้งอยู่ที่ชั้น สิบห้า โรงแรม the st Regis กรุงเทพนะคะ ที่นี่ก็จะแบ่งออกเป็น สอง โซน โซนแรกเน้นเป็น aesthetic มีการทำหัตถการต่างๆค่ะ โดยมีคุณหมอและผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำ โปรแกรมก็จะมีให้เลือกนะคะ หลากหลาย มีทั้งผิวหน้าผิวกาย อย่างเช่นดริปวิตามิน ทำทรีทเมนต์ยกกระชับฟื้นฟูผิวหน้า กระชับสัดส่วน ที่หนุงหนิงมาแล้วก็ประทับใจมากก็คือห้องทรีทเมนต์ที่นี่ค่ะ ต้องบอกว่าวิวสวยมาก วิวสนามกอล์ฟนะคะ เวลามองไปเป็นวิวสีเขียว รู้สึกสบายตามากๆค่ะ โซนที่สองคือโซนสปา ก็จะเน้นนวดหน้า นวดตัว นวดเท้า แล้วเขาก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Swiss Perfection มาจาก switzerland ค่ะ ที่หนูหนิงอยากมาที่นี่นะคะ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือเขาเนี่ยยกสปานะคะจากสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมาเปิดที่เมืองไทยเลยค่ะ เพราะทุกอย่างของที่นี่ใช้มาตรฐานเดียวกันกับที่นั่นทั้งหมดนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีของคนที่ชอบทำสปาว่าไม่ต้องบินไปไกลถึงยุโรปค่ะ สปาดีๆมีอยู่ในกรุงเทพนี่แหละค่ะ ความพิเศษของนวดที่นี่นะคะ ก็จะมีการใช้ระฆังคลื่นเสียงบำบัดแบบทิเบต หรือที่เรียกว่า Singing Bowl ด้วยค่ะ การทำแบบนี้นะคะ ก็เป็นการกระตุ้นให้เกิดความกลมกลืนกันระหว่างร่างกายแล้วก็จิตใจ หนูหนิงรู้สึกมีสมาธิ ผ่อนคลาย สงบ ได้อยู่กับตัวเอง เป็นช่วงเวลาที่ดีแล้วหนูหนิงก็มีความสุขมากๆค่ะ
และที่ประทับใจสุดๆนะคะก็คือ Relax Zone ค่ะ ต้องบอกว่าโซนนี้เข้ามาแล้วก็ relax สมชื่อนะคะ ส่วนตัวหนูหนิงชอบจากุซี่บ่อน้ำร้อนแล้วก็บ่อน้ำเย็นที่นี่มากค่ะ แนะนำเลยนะคะว่ามาแล้วเนี่ยต้องมาที่นี่ค่ะ เพราะว่าเวลาเราแช่น้ำร้อนกับน้ำเย็นสลับไปมาเนี่ยมันจะช่วยให้เลือดเนี่ยไหลเวียนดีขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกสบายตัวมากค่ะ แล้วก็แนะนำให้ไปอบไอน้ำนะคะ ที่ห้องราสูด้วยห้องนี้เขาตกแต่งสไตล์อาหรับโบราณสวยงามมากค่ะ อันนี้ต้องไปชมกันเลยนะคะ ที่นี่ไม่ว่าเราจะมาใช้บริการด้านไหนนะคะ จะมาแค่ฉีดโบท็อกซ์ จะมาดริปวิตามินหรือมานวดนะคะ ก็มีสิทธิ์ที่จะได้ใช้ Relax Zone ค่ะ ซึ่งตรงนี้หนูหนิงบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับคุณหมอประจำที่นี่กันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นจะเป็นทั้งของเออของ Clinique La Prairie ของสวิตเซอร์แลนด์เองกับปรัชญาของเอ่อคลินิกที่กรุงเทพเองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ที่กรุงเทพค่ะ
เราอยากจะโฟกัส service อันใหม่ที่จะให้เอ่อลูกค้าหรือว่าคนไข้เนี่ยมีประสบการณ์ที่ครอบคลุมมากกว่านะครับ
ค่ะ
โดย service อันใหม่ที่เราเรียกว่าเป็น medical spa แปลว่าเป็นสถานที่ที่หมอให้บริการทางด้านเอ่อสุขภาพด้วยนะครับแต่ว่าของเราให้บริการทางด้านสุขภาพแค่เรื่องคุณภาพของผิวหนังและกระชับสัดส่วนนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
วิตามินเพื่อให้รู้สึกสดชื่นมาจากภายในนะครับ
ค่ะ คือก็คือเป็นแบบครบวงจรในแนวของ
อย่างเดียว ใช่
medical spa จริงๆ
ใช่ครับใช่
ค่ะ นุงนิงขอขอบคุณ Clinique La Prairie กรุงเทพนะคะ คุณหมอแล้วก็พนักงานทุกท่านนะคะ ที่ให้การต้อนรับแล้วก็ดูแลบริการนุงหนิงเป็นอย่างดีมากๆค่ะ คลิปหน้านะคะนุงหนิงจะพาไปเที่ยวไหนนะคะ ต้องรอติดตาม ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้นุงหนิงด้วยนะคะ ขอตัวไปพักผ่อนก่อนค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ